汉语教程第三版第一册上หลักสูตรวิชาภาษาจีน พิมพ์ครั้งที่สาม เล่มที่หนึ่งเอ เปลี่ยนสรรพนามที่ขีดเส้นใต้เสียใหม่ โดยใช้คำที่ให้มาในแถบสีดำด้านล่าง ตัวอย่าง ข้อหนึ่ง A 你身体怎么样เราก็เปลี่ยนเป็น他身体怎么样 B 很好他身体很好ที่เหลือให้นักเรียนลองทำดูนะครับข้อห้า A 你喝茶还是喝咖啡เปลี่ยนเป็น你吃饭还是吃馒头ข้อ B 吃吃馒头คำที่เหลือให้นักเรียนลองเปลี่ยนดูนะครับใช้หายซื่อสร้างประโยคขึ้นมาใหม่ ตัวอย่าง 买苹果买橘子你买苹果还是买橘子ข้อหนึ่ง去银行去邮局เราก็สร้างเป็น你去银行还是去邮局ข้อสองถึงข้อหกให้นักเรียนลองทำดูนะครับ ข้อสอง ใช้เนอสร้างประโยคคำถามขึ้นมาใหม่ ตัวอย่าง A 你喝我喝茶，你呢？我也喝茶。ข้อหนึ่ง 麦克是美国人。玛丽呢？ B 玛丽是英国人。ข้อสองถึงข้อห้าให้นักเรียนลองทำดูนะครับ ข้อสี่ เรียงคำที่ให้มาเป็นประโยคที่สมบูรณ์ ตัวอย่าง คำที่ให้มา 他日本是韩国学生还是学生เราเรียงใหม่ ได้ดังนี้ 他是日本学生还是韩国学生ข้อหนึ่งคำที่ให้มา你的蓝的车是还是红的เรานำมาเรียงประโยคได้เป็น你的车是蓝的还是红的ข้อสองถึงข้อห้าให้นักเรียนลองทำดูนะครับ ข้อห้าสร้างประโยค ขึ้นมาใหม่ให้มีความหมาย เหมือนประโยคที่ให้มา ตัวอย่าง ประโยคที่ให้มาเจ้อซื่อ我的箱子เราสร้างขึ้นมาเป็นเจ้อ个箱子是我的ข้อหนึ่ง 这是一件红毛衣เราเรียง ประโยคใหม่ได้เป็น这件毛衣是红的ที่เหลือให้นักเรียนลองทำดูนะครับ คำศัพท์เสริม ข้อหนึ่ง ฮูหลาน ทันทีทันใด ข้อสอง ขั้นเจี้ยน มองเห็น ข้อสาม ทา บุรุษที่สามใช้กับสิ่งของ คำว่ามัน ข้อสี่ ส่ง ส่งให้ ข้อห้า เห่าข้าน มองดูดี ข้อหก เห่าฉี ขี่ง่าย ฉี ขี่ ข้อเจ็ด เหมยเทียน ทุกทุกวัน ข้อแปด ไหล มา ฝึกอ่านภาษาจีนต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง เจียวเสียโหล前边的自行车很多，田芳下课后又找他的自行车。田芳的自行车是新的。张东问他的自行车是什么颜色的？田芳说是蓝的。张东问那辆蓝车是不是他的？田芳说他的自行他的自行车是新的，不是旧的。那辆不是他的。忽然，田芳看见了他的自行车，他说：“啊，我的自行车在那儿呢。”ข้อสอง我也有一辆自行车，但不是蓝的，是黑的。我的车不是新的，是一辆旧车。它不是我买的，是一个朋友送的。这辆车不好看，但是很轻，很好骑。我每天骑车来学校。
ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ